And it was Obama, Obama when he was a senator, and all the students that were uh, volunteering.
เอ็กซ์รอ
Oh,
เอ็กซ์รอดกำลังจะมาพูดครับ
Axelrod ก็คือ
ไม่คิดไม่ทันแล้ว
เหมือน เหมือนพี่ต๋อมชัยธวัฒน์ของผม <laughs> ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับประมาณนั้นเป็นแบบ
อืม
strategist ของเบ้งของเบ้งโอบามากำลังจะมา
นี่เป็นเรื่อง mass shooting วันนี้เนาะ
อ๋อที่เมย์
There's more uh, over the side, maybe some famous faces that you might not know.
นี่ Ash Carter you guys didn't make it to Ash, right?
Uh,
Yeah,
no, I was I was working for Ash last year until he uh,
he passed. He suddenly passed away, right? Yeah.
yeah, he suddenly passed away. I just met him the day before. Um, there's a couple more, like maybe some minor famous faces along the way.
นี่เลย
อ่านี่ Axelrod
คนนี้นี่อยากจะแอบบอกว่าวิชาเขาเอามาใช้เลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสาม ที่บ้านเราเยอะมาก <laughs> แล้วก็
นี่ก็เรื่องการ violence เรื่องใหญ่ที่นี่
การเลือกอย่างที่นี่เมื่อวาน ยี่สิบสอง คน It was twenty-two casualties in Maine. Have you been following?
For for yesterday?
Uh,
A little bit, yeah. Yes, twenty-two as last I checked, yeah.
this year, twenty.
And sixty injured. And then, uh, of course, last year at the hospital.
อันนี้ก็คือคนที่เรื่องเกี่ยวกับ COVID crisis
Fauci.
อ่าฟอซี่เคยได้รางวัล
Fauci เนี่ย
<laughs> มหิดลอวอร์ดนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่ครับรูป
อ่า
Oh, this is very recent. อันนี้คือประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนปัจจุบันที่ไปร้องเพลง
เกาหลี
American Pie ที่ White House เลยอ่าและแล้วเมื่อกี้ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเขาก็จะจัดเป็นอย่างนี้ แล้วที่นั่งเนี่ยมันก็ดูไม่เยอะหรอกครับ แล้วก็คนก็จะนั่งขึ้นไปอย่างนี้อย่างนี้ข้างบนข้างบน แล้วก็จะมีไมค์อยู่
อืม
ให้สามารถถามได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่ที่ที่ผมว่ามันดีก็คือว่าไม่ได้จำเป็นต้องเอาคนที่มันเป็นฝั่งแบบ pro American อย่างเดียว ผมจำได้ว่ามีคนของอิหร่านมา มีคนของใครที่ที่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องคิดเหมือนสหรัฐมา
อืม
มีประธานาธิบดีโคลัมเบียมา เวเนซุเอลามา
Susan Rice.
Yeah.
And then current uh, candidate for the Republican primary.
Yeah.
อันนี้คือบิล
New Jersey.
Mm.
Is he doing okay?
คริสซี่
Yeah,
Chris.
right?
Christie. So very bipartisan.
คนนี้เคนเนดีเนี่ย
Mm-hmm.
ใช่ไหม
อ่า
Can't mistake the hair.
<laughs>
And then we'll just go on and we go through the connecting floors.
Anyone doing I G A <laughs> stuff or yeah, some classes?
This I know. This I remember.
Yeah, I think the Belfer was still. Uh...
That, that's where you hand in problem sets. เวลาทำ problem set การบ้านมา มันต้อง เดินมาห้องนี้แล้วก็มายื่น
Yeah, we go on and then we bring
ทิ้งไว้ให้อาจารย์
คือมันมีแบบของผมมีแบบ final แล้วก็อาจารย์ยังไม่เห็นขอเปลี่ยน <laughs> final กว่า <laughs> final หนึ่ง final สอง
Go to the third floor and then we can connect through the buildings.
อันนี้ตลกที่สุด อ่าล็อกเกอร์ผมครับ
อันนี้เลยเหรอ
สิบสี่ปีที่แล้ว this this was my locker เพราะว่ากับโหหนังสือมันหนักมาก like เหมือนเหมือน economics one oh one it's the same textbook เหมือนกับตอนเรียนธรรมศาสตร์เลยนะ same exact textbook เลยนะที่นี่ก็เรียนเหมือนกันเนี้ยมันก็หนาอย่างนี้ไหมครับ ผมก็ขี้เกียจมา ผมก็เอามาทิ้งไว้ที่นี่
อืม
It's funny.
วิทยาจะจบยัง
ส่วนนี้ Ricardo Hausmann
อ่าใช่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 
This is where we're going.
ผมไม่เคยเรียน
Oh yeah, it's here, right? Star.
Yeah.
Star Auditorium.
Stars on the
ใช่ป่ะ ถูกป่ะ
I took it last year, yes.
left here,
ก็ยังจำได้อยู่
ครับ
It's a class there, so
อย่างเงียบ
but if you want to take it.
ได้บอกว่า we'll be quiet ตอนนี้ก็ยังมีคลาสอยู่ผมจะเงียบหน่อยที่นี่ส่วนใหญ่คนข้างนอกเข้าได้แต่ก่อนผมก็เอาเพื่อนออกมาเหมือนเดิมทุกอย่างเรื่องนี้ก็ยังก็คือสั้นๆเขา argue เขาเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้เนาะ
Planning.
planning ของ economic planning ของ
Venezuela.
เป็นเป็น
เวเนซุเอลา
Houseman อยู่
บอกว่ายิ่งธุรกิจ complex น้อยเท่าไหร่ ยิ่งเสี่ยงมากเท่านั้น ยิ่งมี monopoly เท่านั้นก็จะเอาแต่ละประเทศมาดูว่ามันมีเว็บว่า complexity complexity ของเศรษฐกิจขนาดไหน ยิ่ง complex มากก็ยิ่งเลียนแบบได้ยาก ยิ่ง differentiate ได้ยาก ถ้าเกิดมีน้อยโฟกัสแค่ธุรกิจอย่างพวกน้ำมันอย่างไรพวกซีเมนต์อย่างบ้านเรา ก็คือจะทำให้มันทั้ง poor unequal แล้วก็ volatile เพราะว่าพอราคา commodity ขึ้นหนึ่งลงทีหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นเขาไปที่เคก็คือบอกว่าเศรษฐกิจต้องต้องจำเป็นต้องมีความซับซ้อน ก็จะมีรูปเว็บเป็นแบบ trade linkages ของแต่ละรวมถึงประเทศไทยด้วยเขาก็จะแสดงให้เห็นว่ายิ่ง complex เท่าไหร่เนี่ยยิ่ง diversify เท่านั้น ไม่ complex เท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ diversify แล้วก็ risky เท่านั้น ต้องถามรุ่นเขาเพิ่งเรียนปี ที่แล้ว
You have very good memory.
ใช่ป่ะ
Yes. Monkey jumping from trees.
อืม
Oh my god.
คือ Houseman กับ Porter นี่เขาไม่ถูกกันนะเออ
Belfer
different idea yeah
I think they only started um
yeah they they don't get along actually.
when
They like different theory of how development
there's some famous foreign events you see um,
should work.
there. Um, so I think the Belfer for the past ten years has been voted
Why is so funny?
number one university African think tank in the world. There's some really famous um,
นี่ที่ผมเล่าให้ ฟังเมื่อกี้
yeah, all this, yeah.
ที่ที่ที่ผมอยู่เนี่ยว่าอันนี้มันใหม่แล้วนี่
เขาเพิ่งมาอีกรอบแล้วเขามาอี
มาอีกรอบ
กรอบ
Deng Xiaoping. Oh no, Ezra Vogel.
อ๋อแต่บานคีมูนนี่คือเลิกแล้วไม่ได้เป็น secretary นั่นแล้วแต่เขาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเลขา ยู เอ็น แล้วตอนที่มาตอนนั้นมันต้องสองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบกลับมาใหม่แล้วก็โจเซฟนาคนนี้ก็คือคนที่คิดคำว่าอำนาจอ่อน soft power กับ hard power นั่นเองอำนาจอ่อนก็คือการที่ทำให้คนทำตามได้โดยที่ไม่ต้อง sanction ไม่ต้องใช้อาวุธ เป็นดึงไม่ใช่ดัน ไม่ใช่แค่แบบหนังหรือโฆษณาอย่างที่เมืองไทยชอบใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
Some particularly famous ones like Gorbachev and then
Yeah.
last year.
สองพันสิบน่าจะเป็นรุ่นที่
นี่มิเคลโกบาชอฟ
อีฮุดบารา
ที่นี่จริงๆถ้าถ้าพูดกันเนี่ยเท่าที่ตามมาดูก็มาเทียบกับสมมติมหาลัยไทยเนาะที่บอกว่ามหาลัยควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้มีอิสระในการแสดงออกที่นี่ก็ปกติแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมแต่เรื่องอุยกูร์เรื่องโรฮิงญาก็มีที่นี่เยอะที่เบมีแต่ตอนหลังๆเรื่องเกี่ยวกับ
Yeah.
ปาเลสไตน์มีที่อยากจะพอพูดอยู่เหมือนกันแต่ก็เห็นว่ามีปัญหาอยู่
Oh, Ash Carter uh, is
Yes, Ash นี่เป็นคนที่เก่งมากแต่ว่าหัวใจวาย <laughs> เป็น one of the best, I think.
อืม
เป็น astrophysicist but turn policy maker แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
arguably the best.
And then Graham's famous book,
Yep.
Destined for War.
ถ้าใครเรียน ไอ อาร์ อันนี้คือสุดละ
สแมนตาพาวเวอร์นี่ก็สุดสุดๆผู้หญิง
Commercial
สแมนตาพาวเวอร์นี่เคยมาเมืองไทยนะเนี่ยไม่ผิด
น่าจะเคยครับอยู่อ่าอันนี้คือถิ่นผมเลยครับ <laughs> ไอ
ทำไม
จี เอ International
อ๋อเหรอ
ไม่ ไอ จี เอ
We're gonna head over to the student lounge.
Okay.
Okay.
Alright, that's
Oh yes, student lounge.
that's new. These these are
<laughs> Oh, it's not the second floor of oh okay.
It's totally new. So,
no, it's new, yeah.
so the, the numbers are in about twenty fifteen, twenty seventeen. The school started a capital raising program.
Right.
They raised five hundred and eighty million dollars from actually mostly non-alumni.
Right. From alumni?
Non, mostly non, non-alumni, interestingly enough.
Not alumni. Yeah.
And then they spent about a hundred twenty-nine mil on building on the
Right, right.
infrastructure for this place.
Right.
Hello, Professor Miller.
Hello.
How are you?
I was a student here at I G A <laughs> in twenty thirteen, twenty eleven.
Oh, okay, good. Uh, welcome back.
<laughs> Yeah.
Good to see you.
Hi there. And uh, H K S alum, uh, Prime, Prime Ministerial candidate for Thailand.
Hi, Stephen. Ah, nice to see you.
So it's really good to back to be back here.
Oh, fantastic. Very good. Yes, my son lives in Kuala Lumpur and he spends a lot of time in Thailand.
Uh,
So
of course, of course, neighbors.
Wow, okay.
Bangkok, one of his favorite places.
What what does he do in in Malaysia?
Mm-hmm. Kuala Lumpur.
He's working remotely for an American company.
I see.
Wow, okay.
Globalized world, right?
Yeah, exactly.
<laughs> Take care, Professor.
Eventually, I, ho- I hope to be published in International Security.
It's good to see you.
<laughs>
Okay, well, we'll watch for your submission.
Yeah, thank you. ถ้าใครถ้าใครได้เคยเห็น
one hundred twenty-six mil in renovations, and they added about thirty-eight percent more
เรียน ไออาร์ มันก็จะมีหนังสือ ชื่อ Journal ชื่อ International Security เมื่อกี้เป็น editor ครับ
areas. So the Wexner is new, the student lounge that we're going to is new.
Okay. So as a as a preamble to you guys, when I was here, there was always a mock.
That's fine.
Sorry, there was a, was always a mock from the business school. Like we would have debates or squash squash uh, matches between H B S and H K S, and they would mock us for our facility. <laughs> so, so this is this, it's a preamble. Let's see. Let's see if
They, they still do.
we can. We have some arguments against them.
โอเคครับก็เดี๋ยวคงจบแค่ตรง Student Lounge เพราะว่ามันก็นานละ
อืม ครับ แต่ Student Lounge นี่เราไม่เคยมาอันนี้ใหม่ โอ้